ครับในขั้นตอนการแก้ไขนะครับนะผมจะทำการยกเลิกนะครับนะ ยกเลิกตัวต้านทานสองตัวนะครับในในบอร์ดที่เป็นบอร์ด power supply เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับนะว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ขยับเอาออกสองตัวนะครับนะ ทำเสร็จจะให้ดูนะครับนะเดี๋ยวลองดูก่อน ก็ทำสดนะครับแต่อาจจะ ช้านิดนะครับนะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้แรงดันแรงดันที่เราต้องการไหมนะครับนะ ตัวแรกออกมาแล้วนะครับนะ โอเคออกแล้วนะครับนะ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งที่ผมเอาออกนะครับนะ ตำแหน่งที่เราจัดการหรือเอาออกนะ อยู่ตรงนี้นะครับนะ ยาสองตัวนะครับนะยาสองตัวนี้ครับ ยกออกนะ เดี๋ยวจะวัดสดให้ดูถ้าว่า หลังจากที่เรายกออกแล้วนะไฟที่เลี้ยงหลอดจะได้เท่าไหร่นะครับ เราจะได้เห็นกัน พร้อมนะครับนะ สปักเลยนะครับปึ้งนะครับนะ เปิดเครื่องนะครับนะ หลอดติดแล้วนะครับนะ ดูไฟเลยนะครับนะ ไฟที่ลดลงไปนะครับนะเห็นไหมเหลืออยู่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ครับนะ จากหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโวลต์เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะ เพราะนั้นถ้าหากพี่น้องนะครับนะ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ อันนี้คือเป็นการยืดอายุการใช้งานของหลอดนะ ให้ทำงาน ให้กินไฟน้อยลงนะครับนะอายุการใช้งานของหลอดก็จะยาวนานขึ้นนะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิค ดีๆนึงที่จะมาฝากพี่น้องนะครับนะในการซ่อมแก้ไข ลดค่าแรงไฟที่ไปเลี้ยงหลอดนะ วันนั้นก็ฝากนะครับนะสวัสดีครับ